ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกมปังปัง วันนี้กูขอเสนอเลย SA Gaming ห้องนี้แหละ งามไส้ ไอสัตว์ เฮ้อไม่ได้แดกกูหรอก เบเกอร์ เบเกอร์เฮีย banker ไอสัตว์ เบเกอร์ เบเกอรี่อย่างงี้เหรอ ไม่ทันเลยเฮียพูดมาก SA แม่งเสียอย่างเดียวแม่งไม่โชว์ไพ่กูเห็น มันไม่เห็นจะดูข้างหน้า กูจะซูมยังไงวะเนี่ย อ๋อมีปุ่มซูมอยู่ไม่เอาอ่ะเฮียแม่งไม่ได้ feel เรียบร้อย banker ไป กูดูกราฟไพ่แล้วเขาไพ่มันบ่งบอกว่า banker มา เขาพูดกับใครวะ ไอ้เฮียบ้าบอ พูดกับใครอ่ะ กูพกทุนมาแค่1,000 เดียวนะ กูจะกลับไปเป็น เกินทุนอ่ะไอสัตว์ มันเล่นไม่ยากบาคาร่า ขอแค่มึงอ่านกราฟไพ่เขาไพ่ได้อ่ะ เปิดเลยเฮีย ช้า ฝั่งมัน3จัวออกมา3เฮียอะไร6ฝั่งมัน6ฝั่งกู เรียบร้อย โดนแดกไอ้เหี้ย ไปแล้ว500 บาทต่อหน้าต่อตาเลย ไอ้ควาย นี่กูด่าตัวเองนะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ต้องซ้ำไอ้เหี้ยตามมันเข้าไป เขาไพ่มันบอกอยู่เห็นว่า น้ำเงินแล้วรอเหี้ยอะไรน้ำเงินก็ต้องแดงดิ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ข้างบนน่ะ banker ลงไป 36% player 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ไอสัตว์ banker เหลือ 29% แล้วอ้าว ไม่เป็นไรมึงต้องมั่นใจในตัวเองเว้ย แล้วมึงพวกมึงอย่าลืม add ไลน์มาที่ @88 YouTube นะมึง ฝั่งกูเลขจิตมารอแล้วฝั่งมัน8กู9เหี้ย เป็นไงเอาคืน ของกูกูหวง ไอ้เหี้ยใครก็หวงทั้งนั้นแหละเงินน่ะไอ้สัตว์ ยังขาดทุนอยู่ไอ้เหี้ย banker แม่งเก็บค่าตงไอ้สัตว์ player ไป มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มสลับกันแล้ว น้ำเงินแดงน้ำเงินแดง อย่าลืมนะ @88 YouTube เกมเยอะ แอดมินสวย เลี่ยมอ่ะเลี่ยมแพทอ่ะกูบอกได้คำเดียวอ่ะ เขารอตอบพวกมึงอยู่อยากได้อะไรบอกเขาเลย คุยกับเขาดีๆนะอย่าไปหื่นใส่เขาอ่ะ เพราะกูเคยหื่นแล้วไอ้เหี้ยโดนไปทีนึงโดนด่า เรียบร้อย เรียบร้อยเหี้ยอะไรมันจั่วอยู่6แต้ม ฟังมัน อ่ะฮะ6แต้มเสมอ เบะปากเบะปากเดี๋ยว ไม่เป็นไร คนเรามันมีได้มีเสียมึงอย่าไปคิดมาก มึงต้องเล่นให้เป็น มึงต้องมีสติในการเล่น มึงเจอกูเหี้ยหัวร้อนแล้วไอ้สัตว์สติกูหลุดแล้วไอ้เหี้ย กดรัวๆเลยเหี้ยหมดตัวเลย หมันหน้าแล้วหมันหน้าแล้ว อย่าลืมนะมึงพวกมึงอ่ะ add มาด้วย @88 YouTube ของดีรอพวกมึงอยู่แจ็คพอตใหญ่นี่ สั่นสั่นจนไม่รู้จะยังไงแล้วรอพวกมึงอยู่เนี่ย สาวสวยก็สั่นเหมือนกัน แต่สั่น รอต่อพวกมึงอยู่แหละ6แต้ม จวกมา ไอสัตว์ฝั่งมันบอดรอเฮียอะไรอ่ะ บอดปะวะบอดดิ แต่กูอะได้กำไรแล้วเฮีย รอเฮียอะไรอ่ะ แล้วมีไฟที่หน้าอกด้วย เซ็กจัดปะเนี่ย เฮ้ย เอาไงดีวะ player แม่งเลยสัตว์ หมด เหลือไว้900สัตว์ อย่าลืม add มาที่ @88 YouTube นะ add มาเลยพวกเฮีย ห้องนี้แม่งอ่านกราฟไพ่ยากว่ะ แต่ไม่เป็นไรใช้ฝีมือเอา กูต้องทำได้มึงเชื่อกูถ้ากูทำไม่ได้กูก็จะเสียตังค์ไง ฝั่งมันหนึ่งเอ้ยฝั่งกูหนึ่งไอ้เหี้ย จวกมา6มัน4 5 6เสมอ อ้าวเสมอเหี้ย player win นี่ว่ะ ไอ้เหี้ยมองไพ่ไม่รู้เรื่องตาลายหมดแล้วเนี่ยหัวร้อนด้วยเนี่ย 2,900 แล้วไอ้เหี้ย เป็นไง มันต้องเอาคืน มึงเจอกูมึงเจอกู ถอยอีกไม้นึงเหอะกูจะเลิกแล้วดีปะวะไอ้สัตว์ เอาแม่ง 2,000 หมดตัวเลย 2,900 เลิก ไม้เนี่ย ดูดิกูจะกลับไปมือเปล่าไหม กราฟไพ่เขาไพ่มันบอกน้ำเงิน น้ำเงินมังกรมา มันต้องออกแดงน้ำเงินเยอะแล้วเฮีย ฝั่งมันหนึ่งฝั่งกู เอาสักที เพิ่ม3อยู่ออกมา เฮ้ย5คุยอ่ะสัตว์รอเฮียอะไรอ่ะ เลิกรอเฮียอะไร ได้กำไรแล้วต้องเลิกอยู่ไปหลายสัตว์กลับบ้านนอน อย่าลืมแอดมาที่ @88 YouTube นะพวกมึง แล้วก็กด Subscribe ให้กูด้วยเฮีย